สวัสดีครับ พบกับรายการ Toy Stuff อีกแล้วนะครับผมการสุวรรณพจน์ครับ วันนี้มากับน้อง
นิกกี้เหมือนเดิมค่ะ
นี่ อลังการมาก แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็คือปกติเนี่ยเราจะให้พิธีกรหญิงของเราเนี่ยใส่
ค่ะ
เสื้อโทนี่ Stark Industries นะครับ แต่ว่าวันนี้เตรียมมาไม่ทัน
คือ วันนี้ยังไม่ได้บรรจุค่ะ
อย่างนี้เตรียมมาไม่ทันนะครับ
เป็นแม่บ้านไปก่อน
ก็ชุด maid นี่เพื่อนๆทุกคนอาจจะชอบมากกว่าอะไรเงี้ยให้ใส่มาก่อน
ค่ะ
อ่ะนี่ก็วันนี้เรามา Review ตัว Tony Stark 2.0 จาก Iron Man 3 นะครับ
ค่ะ
เนี่ยกล่องใหญ่อลังการมาก
แค่จริงๆแค่ 12 นิ้วไม่น่าจะกล่องใหญ่ขนาดนี้แล้ว
เนี่ยแต่ก่อนเขาเรียกว่าเนี่ยพี่ๆไปเอาพิซซ่าไหม
อ๋อ
เขาบอกเนี่ยไปรับพิซซ่าคือกล่องนี้นะครับอ่ะเราไป
แล้วพิซซ่านะกล่องนี้
unbox ก่อนเลยดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
อ้าวเอาละครับ ก็แต่ก่อนที่เราจะ Review กันเนี่ยน้องมิกิหยิบกล่องให้เขาดูหน่อย
ค่ะ อยากให้ดูกล่องกันก่อนนะคะ นี่
ใหญ่มาก
กล่องใหญ่มาก
กล่องใหญ่มาก แล้วก็ออกแบบมาได้สวยใช้ได้เลยนะครับโอเค
ค่ะ ใช่ค่ะ โอเค ดูกล่องกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าว่าภายในกล่องนี้เขามีอะไรกันบ้าง
นี่ทีมงานของเราเมื่อกี้
ค่ะ
ใช้เวลา set up ค่อนข้างนานเลย
เป็นชั่วโมงเลยค่ะ รู้สึกนานมาก
ชั่วโมง ของเยอะนะครับตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็เด่นมากๆคือฐานมีหลายชิ้นเรามาประกอบกัน
ใช่ค่ะ
จนมันได้วงกว้างขนาดนี้ซึ่งเป็นไงดูแล้วแบบอลังการเลยไหม
ใช่อลังการมากเลยค่ะเรียกว่าเปิดกล่องมานี่อะไรก็ไม่รู้3ชั้น
ใช่ไหม
เห็นแล้วตกใจนะตอนแรก
ทีมงานก็มานั่งประกอบกันนั่งคลำกัน
เยอะมาก ค่ะ
ก็ ที่มีมาให้นะครับนี่หนึ่งแน่นอนตัว Tony Stark นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เปิดไฟได้ด้วย นี่ไฟที่หน้าอก
มา
นะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้แอบไปถอดสลักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ตัวนี้ถอดแล้วใช่ไหมคะ
ถอดแล้ว แล้วก็ที่ทุกคนสงสัยแล้วก็อยากรู้นะครับ
ค่ะ
จะมีเรื่องของการประกอบร่างนะ
มีอะไรบ้าง
เราตัวนี้ Tony Stark ตัวนี้แน่นอนว่ามันจะไม่ได้เป็นไอรอนแมนจะมีแค่ส่วนบางส่วนที่ประกอบเข้ามา
ค่ะ แค่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ
ครับก็คือแขนนี่อย่างเช่น
ใช่
หยิบให้พี่อันหนึ่งอันนี้แขนขวานะครับแขนขวาที่เป็นไอรอนแมนเนี่ยเราก็
นี่ค่ะ
เวลาเราจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็ดึงอันนี้ออกมาเลย
ดึงออกมาเลยเหรอคะ
ดึงอันนี้ออกมาเลยปุ๊บ
อืม
นี่ แล้วเราก็ดึงอันนี้เข้าไปใหม่นี่ก็เราก็ยัดนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ที่
ค่ะ มีสนับ
เราสามารถดึงอันนี้ออกมาได้เพราะเป็นแม่เหล็ก
อ๋อดึงออกมาได้เลยเหรอคะ
อันนี้เป็น mechanic ของเขานะครับเป็นแม่เหล็ก
ว่าดีจัง ค่ะ
แต่ว่าถ้าดึงมาอย่างนี้มันไกลอยู่แขนคน น่าเกลียดมากๆน่าเกลียดมากตัวนี้ก็มีสลักเหมือนกันนะครับสามารถถอดแล้วก็
<laughs> ดูไม่ดี ค่ะ
ใช้มืออย่างเงี้ยทำให้มันเป็นมือปล่อยพลังได้
ค่ะ ซึ่งมือก็จะมีอยู่2คู่ตัวที่เป็นเกราะนะคะจะมีอยู่2คู่ด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ดูดีๆมันคล้ายๆกันนะคะ2ตัวเนี้ย
ใช่ครับคล้ายๆกันแต่ว่า
แต่มันจะ
มันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อันนี้จะแบออกอันนี้จะขยับนิ้วได้
ขยับได้ทั้ง2อันเลยค่ะใช่ใช่ค่ะ
ขยับได้ทั้งสองอันเลยใช่ไหม โอเค
ทีนี้ตัวนี้จะมีแสงที่มือด้วยหรือเปล่าคะ
มีทั้งคู่ครับมีทั้งคู่ใช่
มีทั้งคู่ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ
นี่โอเค แล้วก็มาที่ส่วนขาบ้างครับส่วนที่มือเรารู้ไปแล้วดังนั้นส่วนที่ขานะ
ค่ะ
นี่
ก็จะมีตัวนี้
เวลาเราใส่เนี่ย
ใช่ไหมเอ่ย
อันนี้จริงๆอันนี้เป็นจุดติ่งอย่างหนึ่งคือเราต้องดึงขาออกมาแล้วทีเนี้ย
ค่ะ อ๋อ
มันต้องประกอบเข้าไปโดยการยัดอันนี้ยัดขา
ยัดขานี้เข้าไป
มันเป็นเหมือนส่วนเกาะขานะครับ
ค่ะ
ยัดเข้าไป
มันติดกับกางเกง
ทับ กางเกงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวจอยเนี่ยมันควรจะติดกับอันนี้แต่มันดันเข้าไปอยู่ในรองเท้า ซึ่งเราก็ต้องใช้หาวิธีในการดึงตัวนี้ออกมาเพื่อเสียบเข้าไป
อืม ค่ะ
แล้วก็เสียบนี้มาอีกทีหนึ่ง
อาจจะต้องใช้ครีมแงะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องเมื่อกี้เราลองดูข้างเนี่ยมัน ไอตัวนี้มันติดออกมาด้วยนะครับ
ค่ะ
มันเลยใช้ค่อนข้างยากนิดนึง มันเลยแบบเนี่ยเห็นไหมมันจะติดค้างๆอยู่ใช่
ใส่ยากใช่ไหมคะ
มันจะใส่ยากกว่าปกติ
จะมีตัวไหนแงะได้บ้างเนี่ย
ต้องไปหาแหนบหาอะไรอย่างนี้มาซึ่งแบบ
ค่ะ
วุ่นวายนิดนึงก็คือข้างเนี้ยเมื่อกี้ลองดูแล้วมันไม่ได้แต่ข้างเนี้ยมันออกมา
อืม ข้างนี้
ข้างนี้มันทำได้
ก็จะเป็นใส่กรอบนะคะ
กรอบปั๊บ
ข้างไหนเอ่ย
ข้างนี้ก็ได้ นี่วิธีใส่กรอบก็ พันเลย
ค่ะ พันแล้วก็ยัดเข้าไปแบบนี้เลย
แล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ
มันจะตรงล็อกพอดีใช่ไหมคะ
จริงๆเราควรที่จะเอาแหนบดึงตรงนี้ออกมานะครับ
อืม นี่ค่ะ ส่วนตัวรองเท้านะคะ ตัวขาเนี่ยเขาก็สามารถขยับได้เช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรายละเอียด
ใช่เราก็ใส่ ตรงเนี้ยได้อย่างเงี้ยเข้าไปเลยนะครับ
นี่นะคะ
โอเค นี่เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้มาดูของบนโต๊ะกันบ้าง
มาดูของบนโต๊ะนะคะ มีเยอะแยะมากมาย อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวส่วนหัว ซึ่งใส่ได้หรือเปล่าคะ
หั วเนี่ยจริงๆมันจะใส่ก็ใส่ได้แต่มันไม่ควรจะเอาไปใส่
ใช่ไหม <laughs>
ซึ่งตัวเนี้ยหัวมันน่าจะเป็นหัวของ Mark เก่าอะครับ Mark 4อะไรเงี้ยเขาก็เอามา reuse เอามาเป็น
เอามาเป็น prop เฉยๆ
prop เฉยๆแล้วตัวเนี้ยจริงๆตัวนี้เด็ดที่เด็ดคือตัวนี้คือหน้ากากไอรอนแมนข้างหลังมันจะมี
เหมือนกันใช่ไหมคะ
detail ด้วย นี่ตัวอื่นไม่เคยมีนะครับ
ค่ะ
โอเค แล้วมีพวกกล้องมีพวกอะไรเนี่ยที่เขาใช้ในหนัง
นี่นะคะ มีเป็นมือที่ขยับได้เหมือนกันแล้วก็
อันนี้ ที่เนี่ยพวกเนี้ย
น่ารักมากเลยค่ะ เป็นสายไฟแบบอันนิดเดียว
สาย คือเนี่ยเขาเอามาเล่นทำท่าเป็นแบบ Tony Stark กำลังซ่อมของอยู่กำลังทดลองอยู่อะไรเงี้ย
นี่ก็ สามารถที่จะ
ใช่
อย่างนี้นะคะ อย่างนี้เลย
ใช่
ใส่ถือค้อน
เล่นเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกตัวหนึ่งเลยล่ะตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วตัวนี้ไม่ใช่เขาทำมาเฉยๆนะ สามารถที่จะขยับได้ด้วย
<laughs> ตามสไตล์ Hot Toys นะครับ ของที่แบบถึงจะเป็นสเกลเล็กแต่ก็สามารถมีฟังก์ชันด้วย
ค่ะ ใช่ อันนี้ก็ปิดเปิดได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ยังไม่จบค่ะ เขาก็ยังมีตัวนี้ด้วยเป็น magazine นะคะ
Magazine ที่ Tony Stark ถ่ายใช่ไหมครับนี่แล้วก็แน่นอนว่ามี
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้คืออะไร
เขาเรียก blueprint
อ๋อ ค่ะ
blueprint ก็เป็นของ prop ประกอบฉากเอามาวางบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันก็ทำให้ฉากเหมือนในหนังมากขึ้น แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
น่า
ชื่ออะไรจำได้ไหมจาวิสนะครับก็
จาวิสค่ะ อยากได้กลับบ้าน
<laughs> จาวิสเนี่ยจริงๆเป็นตัวละครที่สาวๆชอบมาก
<laughs> ค่ะ
เพราะมันน่ารักใช่ไหม
ใช่ ฉลาดด้วย
ฉลาดด้วยคุยเก่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
detail มันก็เนี่ยครับ หมุนเหมือนได้อะไรได้ขยับได้แน่นอนเหมือน เรียกได้ว่า
ดูมีสายไฟมีอะไร
ดีเลยทีเดียว
เหมือนก๊อปออกมาเลยจากในหนังนะคะ
ใช่เสียดายอย่างเดียวมันขยับไม่ได้เอง <laughs> น่าจะ
พูดไม่ได้ด้วย
มีสวิตช์อะไรอย่างงี้
ค่ะ
แล้วก็ฐานนะครับเปิดไฟได้แต่ว่าต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเราไปซื้อฐานไม่ทัน ครับ
ค่ะ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาให้ทีมงานไปถ่ายเก็บรายละเอียดเลยดีกว่าครับ
ค่ะพี่การหลังจากที่เมื่อกี้เรา Review Tony Stark 2.0 ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย อยากจะถามว่าผู้ที่แบบสะสมอย่างพี่การเนี่ย ประทับใจอะไรที่สุดในโมเดลใน figure ชุดนี้
ตัวนี้อย่างอื่นเลยที่ประทับใจมากคือฐาน
ค่ะ ค่ะ
เขาใหญ่อลังการจริงๆนะครับแล้ว
อืมค่ะ
ก็ ประทับใจคือมีของอะ prop นู่น prop นี่พวกไขควงอะไรเงี้ยมันเขาเรียกว่ามัน
prop เยอะมากเลย
บ่งบอกถึงความเป็น Tony Stark ได้ดีมากนะเวลาเล่นเป็นไอรอนแมนเวลาเราจะจับฉากไอรอนแมนถ่ายรูปอะไรเงี้ยทำได้ดี
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เสียดายก็คือเขาไม่มีฉากหลังมาให้
อ๋อ
ถ้ามีฉากหลัง
อืมค่ะ
backdrop อะไรมาให้นะ น่าจะถ่ายรูปได้สวยขึ้น
จะดูจัดเต็มมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่รวมๆแล้วก็ถือเป็นตัวที่ประทับใจมากครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ Review Tony Stark 2.0 นะคะจาก Iron Man ภาค 3 ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะ
ใช่แล้วค่ะก็จากค่าย Hot Toys เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการ Toy Stuff ของเรานะคะก็จบลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอามา โอเคครับพร้อมห้า สี่สาม
5 4 3ก็เลยมองอันนี้ ด้วยความเคยชิน เอาไปเดี๋ยวอันนี้นะ